ไงบ้างเริ่มเลยนะ เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่นาย
ดีมากครับ เขาเป็นคนน่ารักสำหรับผมนะ คือ เขาเป็นคนสุภาพ แล้วจริงใจ
อ่า
ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรเขาจะ ให้คำแนะนำเราได้
อืม
ก็คือซึ่งกันปรึกษาซึ่งกันและกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเรื่องรถเรื่องบ้าน เพราะเราทำบ้านเวลาไล่ๆกัน และเราชอบรถเหมือนกัน
เออ
อ่า
ครับผม
อะไรเรื่องอะไรอีก
แล้วหัวใจด้วยไหม
เรื่องหัวใจด้วย
ปรับทุกข์กันไหมปรับทุกข์กันไหม
ปรับทุกข์
คือไม่เชิงปรับทุกข์ฮะแต่ว่าวันที่เรามีทุกข์เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายอ่ะเขาไม่มีทางปล่อยให้น้องทุกข์อยู่แล้วเขาก็เข้ามาปลอบเรามาอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ
ยังไงบ้างวิธีของพี่นายนะครับมาบีบมือเรามา
เขาจะจับมือเราด้วยความน่ารักของเขานะจับมือเราแล้วก็ น้องครับสู้ๆนะพี่
น้องครับ
ร้องไห้ไหม
น่ารัก
น้องครับน้องครับ
ร้องไห้ไหมเราอะ
ผมไม่ร้องแต่เหมือนพี่นายจะร้อง
เอา
หมายถึงอันนี้เรื่องเราอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่เขาจับมือผมจริงแล้วเขาบอกว่าน้องครับ สู้ๆนะยังไงก็ตามเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับอะไรเงี้ย เขาน่ารักมากเขาน่ารัก
แล้วพอถึงเป็น part ของพี่นาย
แล้วพอผ่านไป พอวันนี้
เขามือไพ่หลังผมก็จะกุมอยู่แล้วผมจะกุมเขาเอามือหลบงี้ ก็เลยไม่ทัน
กลัวร้องหรือเปล่าเขากลัวร้องหรือเปล่า
ไม่หรอกแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจในฐานะน้องครับผมใช่ครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่า เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันรู้ทุกเรื่องปลอบใจกันทุกเรื่องมันคือคล้ายกันหมดมาเหมือนในเรื่องเลยไหม
ชีวิต
คล้ายๆคล้ายๆครับผม
เหมือนชีวิตจริงช่วงนี้เหมือนกันเลยนะ
ก็ประมาณหนึ่ง ใช้คำว่าในช่วงเขาทุกข์ใจ
เออ
เราก็ไม่เคยหนีหาย
อืม
ก็มีอะไรก็โทรมาหรืออะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วเราให้คำ
ก่อนถึงการจับมือเราได้มี inbox ไปให้กำลังใจหรือว่ามีไลน์ไปบอกเขาไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เราก็ บอกคำเดียวฮะ
บอกว่า
สู้
สู้ๆนะ
โอ้ย
มันย้อนกลับไปค่ะ
ๆเพราะผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่
โอ้
จากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราสนิทกับเขามากขึ้นเลยไหมเหมือนแบบมันคนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับครับผม
เราเขาว่าไงพอเราบอกสู้ๆนะ
เขาบอกขอบคุณครับเขาขอบคุณใช่ครับ
เหมือนมองตาแล้วรู้ใจไหมช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งมองตากันอยู่ในห้อง
โอ้ย
เขาถอด
มอง
ไม่ได้
แว่นเหรอ
ยังไง
มาจับมือร้องไห้นะ
เขาถอดแว่นไหม
เขาถอดแว่นไหม
อะไรครับ
เขาถอดแว่นไหม
เขาไม่ถอดเราถอด
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสภาพจิตใจเรา
อ่ะแล้วเราตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
ดีดีดีครับดีแล้วครับดีดีครับ
ยังแอบร้องไห้อยู่ไหม
ก็ถ้าแอบพี่ก็ไม่รู้หรอก
อ่า
ครับ ดีครับมีทั้งดีแล้วก็ทุกอย่าง บางเรื่องอาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่ข้อดีคือเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตในครั้งนี้ใช่ครับครับผม
มันเยียวยาตัวเองยังไง
สำหรับผมการทำงานการอยู่กับเพื่อน
เออ
การอยู่กับครอบครัวช่วยได้เยอะ
อืม
ครับผม
มันเรียกรอยยิ้มตัวเองกลับมาได้ได้
ใช่ครับแล้วก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าต้องมีความสุขเป็นของตัวเองให้ได้แล้วอ่ะเราแบบเราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าตอนนี้ move on ได้แล้วเนาะ
อื
ยังไม่สนิท
ม ยังไม่สนิทใจครับ
100%เท่าไหร่
0 จุดยัง
เอาไปสัก80-20แล้วกัน
อ่า
ไปสิ
80 คือมูฟแล้วมูฟแล้วแล้ว
เราอยู่ตรงไหน อ๋อ
ใจด้วย 20
แล้ว
ไม่
80 มุกแล้ว
จริงๆด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
ณวันนี้มันต้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้
มันต้องยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาไม่ สิ่งที่มันขาดหายไป
ถ้าพูดก็
จะร้องไห้เหรอ
ไม่ผม ไม่รู้ว่าจะว่า ถ้าพูดก็ไม่รู้จะดูเหมือนเรียกร้องอะไรไหมนะแต่ว่าโอเคผมจะพูดแบบลูกผู้ชายแบบตรงไปตรงมา
เออ
ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
สิ่งของของเขาชั้นสาม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่ะ
ตัวเขาแค่ไม่อยู่
อ๋อ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเนี่ยให้มันยังอยู่เหมือนเดิม
ให้เมย์อยู่
แต่เขาอยู่ใน ความทรงจำเราแล้วก็อยู่ในความคิดถึงของเราตลอด
อ่ะ แสดงว่าคำว่า move on ใช้กับเราไม่ได้
พยายามจะมูฟให้ได้ครับเพราะว่า เราจริงๆเราไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องอดีตแล้วเพราะว่าเราก็เราให้เกียรติเขาด้วยแหละเรา
เดิน
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแล้วอะไรเงี้ยเราไม่รู้แหละเพราะนั่นคือชีวิตของเขาละ
ยังได้
แต่เวลาคิดถึงมันจะยิ่งคิดถึงไหมอะคะ
ไม่งั้นพี่ถามสภาพจิตใจเราอะสภาพจิตใจเรามันแค่ไหนอะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้แต่วันนี้ต้องอยู่คนเดียวไม่มีเขาแล้วเราก็ยังเก็บทุกอย่างของเขาทำไมเรา
ครับ
เลือกจะอยู่บรรยากาศอย่างนี้
รักแหละ ครับคำเดียวครับแต่ เรารู้นะว่าเราควรรักเขาแบบไหนแล้วนะ
เอา
ไม่ใช่ว่าไปรักแบบ อันนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
อ่า
ใช่ใช่เราก็รักในแบบของ
เป็นห่วง
คนที่คอยหวังดีกับเขาแล้วกัน
ได้ติดตาม
ยังได้คุยกันอยู่ไหมคะ ยังได้คุยกันอยู่บ้างไหม
ไม่ได้คุยครับใช่ใช่
ได้ดูไอจีได้ดูอะไร
สอบเขาอยู่ไหม
ส่อง
ไม่กล้าส่องครับ
ไม่กล้าส่อง
ก็โตขึ้นครับโตขึ้นเยอะอยู่ครับ
เอาแล้วอาไทยเยียวยาตัวเองยังไง
ทำงานแหละพี่ทำงานอยู่กับเพื่อน ให้ได้นานที่สุดก่อนเข้าบ้าน
แต่เพราะว่ายิงอยู่คนเดียวแล้วมันจะ
อืมอืม
ใช่ครับ
ความแรงความจ
มีใครแอบแบบของทิ้งไหม
แต่ ในพื้นฐานของเราเราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ ก็ผมอยู่แค่อยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองทำอะ
อืม
แทงสนุกกับตีกอล์ฟ
อ๋อ
ใช่ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วผมก็จะเข้าไปแทงสนุกกับเพื่อน แล้วจนง่วงอ่ะผมกลับบ้าน
ไปกับหากิจกรรมไม่ให้ตัวเองว่าง
แต่เวลาเข้าบ้านไปก็เห็นของเขาวางอยู่ทุกที่ไงภาพมันก็
ใช่ ผมว่าหลายคนเป็นไม่ใช่แค่ผมหรอกต่อให้ง่วงแค่ไหนกลับไปถ้ามันมีอะไรในหัวมันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก มันก็จะมีคิดอะไรของมันไปเรื่อยแหละครับ
งั้นเราต้องนอนที่โต๊ะสนุกเนาะ
พยายามแล้วเขาไม่ให้นอน ผมขอนอนข้างใต้ด้วยเขาบอกเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้เราสร้างตัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง
ตอนนี้พยายามสร้างความมั่นคงให้ที่บ้านแล้วก็สร้างอนาคตให้ตัวเองครับ
ยังไงบ้างคะ
ทำงานเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุด
กล้าจีบใครใหม่ไหมคะตอนนี้
ครับ กลัวกลัวกลัวอยู่ครับยัง
ยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่
ใช่ใช่ยังกลัวอยู่ ใช่ผมมันกลายเป็นกลัวจริงๆนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแต่ว่า
มีเพื่อน
เออ
ผมว่าพอมันเจ็บมากๆมันกลัวนะพี่ใช่ใช่
ไม่กล้า มีเพื่อนแบบแนะนำไหมเอ้ยลองคุยกับคนนี้สิลองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยผมเพราะว่าผมก็ไม่มีเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนน้อยใจก็ว่าเพื่อนน้อย
ก็เลย ใช่ใช่เพื่อนน้อยด้วยครับก็เลยไม่มีใครแนะนำ
เออ
แล้วเรามีคิดแบบว่าต่อยอดแบบยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเหมือนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อยอด
ผมอยากทำธุรกิจเร็วๆนี้พี่แต่เกี่ยวกับของกินนี่แหละแต่ยังไม่อยากบอกว่าคืออะไรนะแต่ว่าเร็วๆนี้เกี่ยวกับของกินนี่แหละครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่
อาจจะแบบปี
ผู้ชายก็รู้มาคนละคัน
แต่ก็วางแผนอะไรไว้เรียบร้อย
โอเคค่ะ
แต่บางทีก็มี
แล้ว
โอเค
แบบว่ามันก็
ขอบคุณค่ะไทย
ขอบคุณครับ
อาไทยถ่ายรูปก่อนลูกอานะอานะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
อีกรูปหนึ่งลูกอานะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่ง